รอไปเก็บชัยในบ้านต่อนะครับฉะนั้นของแฮร์รี่เคนเชื่อว่านัดที่สองแฟนบอลไบเยิร์นจะช่วยให้อัดปืนใหญ่อาร์เซนอลได้สำเร็จแน่ๆนะครับ ฉะนั้นของแฮร์รี่เคนกองหน้าของไบเยิร์นนะครับพอใจผลเสมอกับอาร์เซนอลพร้อมมั่นใจว่านัดหน้าเนี่ยจะมีแฟนบอลตัวเองหนุนหลังจะช่วยทีมได้อย่างมากแน่นอนนะครับ ไบเยิร์นมิวนิกนะครับบุกไปเสมออาร์เซนอลได้สองประตูต่อสองในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนนะครับในเกมที่ไม่มีแฟนบอลไบเยิร์นเข้ามาชมเกมเลยนะครับเนื่องจากถูกแบนหลังก่อเรื่องจุดพลุในรอบที่แล้วกับลาซิโอ แฮร์รี่เคนที่ยิงจุดโทษให้ทีมนำ สองหนึ่ง ก่อนถูกตีเสมอจากเลนโดทรอสซาครับบอกว่า เป็นเกมที่ยากนะแน่นอนว่าเราไม่ happy ที่ไม่ชนะแต่อาร์เซนอลแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้าน ดังนั้นมันจึงเป็นผลลัพธ์ที่เรายอมรับได้ คุณเห็นมาตลอดสองปีอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลทำได้ดีในการพยายามคว้าแชมป์ลีกและพวกเขาก็เป็นจ่าฝูงที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราเล่นกันเป็นทีมได้ดีขึ้นเราร่วมแรงร่วมใจกันมามันน่าจะเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบคุณต้องทุ่มเทอย่างถึงที่สุดคุณต้องแสดงให้เห็นถึง passion และความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน อ่ะยังไงก็ตามในเกมหน้าแฟนบอลของเราสามารถสร้างความแตกต่างได้การไม่มีแฟนบอลในคืนนี้เป็นเรื่องยากแต่สัปดาห์หน้าที่มีแฟนบอลเต็มสนามจะช่วยเราได้กระหึ่มอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่แฮร์รี่เคนนะครับได้เปิดใจหลังจากที่เจ้ากับอาร์เซนอลมาสองประตูต่อสองหวังว่าเกมหน้าแฟนบอลไบเยิร์น จะช่วยหนุนหลังให้ทีมรักของพวกเขาเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับ กะดับที่อาริอันซารีนาเลยสำหรับทางไบเยิร์นมิวนิกนะครับ โอ้โหน่าสนใจนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับนัดที่สองครับทั้งแมนซิตี้แล้วก็มาดริดรวมไปถึงอาร์เซนอลแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกนะครับโอ้โหตัดกันยับตัดกันมันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปตามข่าวของอันโตนิโอคอนเต้กันหน่อยนะครับแต่ก่อนอื่นครับขอไปแวะที่ ยูสกอร์ สามหกห้า หน่อยมาลุ้นฉ่ำรับหน้าร้อนนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับทาง ยูสกอร์ สามหกห้า จัดแคมเปญใหญ่ต้อนรับหน้าร้อนครับแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่าหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทนะครับเพียงแค่เป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้น iPad Gen สิบ พร้อมแพ็กเกจดูบอลฟรีทุกสัปดาห์กันไปเลยครับแจกหนักๆแจกไม่อั้นแจกแบบเต็มคาราเบลกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นนะครับผมโปรดีๆเฉพาะเดือนเมษายนนี้ถ้าใครสนใจก็แอดมาที่ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า มีแอดอำนาจด้วยนะครับที่แอปเขียวนะครับและถ้าบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับได้รับโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆนะครับแจกของรางวัลเพียบนะครับไปตามกันเยอะๆด้วยนะไม่เสียเวลาครับมาตามข่าวของอันโตนิโอคอนเต้กันต่อนะครับเหมือนมีข่าวว่าจะมาที่นาโปลีนะเหมือนทางประธานนาโปลีครับยอมจ่ายหนักตามที่อันโตนิโอคอนเต้ร้องขอนะครับ อันนี้เป็นรายงานจากอิลมาติโนครับสื่อจากอิตาลีบอกว่านาโปลียินดีทุ่มเงินมหาศาลเพื่อโน้มน้าวใจให้อันโตนิโอคอนเต้ให้มาคุมทีมในถิ่นอาร์มันโดมาราโดน่าซีซั่นหน้านะครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ในรายงานบอกว่าเดราเรนเตสครับประธานสโมสรนาโปลียืนยันความปรารถนาที่อยากจะดึงตัวคอนเต้มาคุมทัพในฤดูกาลหน้าแถมมองว่าคอนเต้เนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่จะต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลนะครับรายละเอียดก็บอกว่าเดราเรนเตสครับประธานนาโปลียินดีเสนอสัญญาตามที่คอนเต้เรียกร้องนั่นคือข้อตกลงระยะเวลาสามปีที่มีมูลค่ารวมกว่ายี่สิบสี่ล้านยูโรหรือประมาณแปดล้านยูโรต่อปีนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคืองบประมาณในการเสริมทัพช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์และการควบคุมแผนการเสริมทัพด้วยตัวเอง ขณะเดียวกันครับก็จะเปิดโอกาสให้คอนเต้ได้เลือกศูนย์หน้าตัวแทนของวิกเตอร์โอซิมเฮนเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นครับปาเตโนเปครับจะไม่เร่งรัดการตัดสินใจของคอนเต้แม้ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับยูเวนตุสเหมือนเดิมแต่ยูเวนตุสเองอาจจะตัดสินใจหันไปหาโค้ชที่อายุน้อยกว่าและข้อเสนอที่ต่ำกว่าหากตัดสินใจเปลี่ยนแปลงจากมาซิมิเลียโน อัลเลกรีหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับ โอ้โหเหมือนจะทาบทามแล้วสำหรับนาโปลีครับอยากได้อันโตนิโอ คอนเต้ถ้าคุณต้องการโค้ชคนนี้ต้องยอมจ่ายหนักตามที่คอนเต้ร้องขอเขาจะต้องได้รับการควบคุมตลาดซื้อขายนักเตะทั้งหมดนะครับแล้วก็งบประมาณการเสริมทัพอะไรต่างๆครับต้องแบ่งสรรปันส่วนให้ดีนะครับเพราะว่าคอนเต้จะอยากเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเขาต้องมีส่วนร่วมด้วยถ้าหากว่าอยากจะได้เขามาคุมทีมนะครับผม โอ้เป็นโค้ชที่ต้องบอกว่าดื้อรั้นอยู่แล้วครับสำหรับอันโตนิโอ คอนเต้นะครับมีความคิดเป็นของตัวเองแบบยิ่งใหญ่จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมถ้าใครมีข้อเสนออะไรก็เสนอแนะเข้ามาได้นะฮะ